สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบติดตามซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ตอนนี้ดีใจมากเลย มีซีรีส์จีนที่อยากดูอีก 2 เรื่องออนแอร์แล้วนะคะ เป็นจีน costume โบราณทั้งคู่เลยค่ะ นั่นก็คือแนวเซียนเซียตำนานรักสวรรค์จันทรานะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นแนวแบบโรแมนติกดราม่าค่ะ อิงประวัติศาสตร์นั่นก็คืองามบุปผาสกุณานะคะ โอ้โหสองเรื่องนี้คนละบรรยากาศนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ออนแอร์คนละเวลากันด้วยที่ประเทศจีนนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถจะดูได้ทั้งสองเรื่องเลยนะคะ ตำนานรักสวรรค์จันทราเพื่อนๆไปดูกันได้ที่ไอฉีอีนะคะ มาที่จีนเขา on ประมาณช่วงเที่ยงๆค่ะ ส่วนงามบุปผาสกุณานะคะ ที่จีนเขา on ประมาณ2ทุ่มนั่นเองนะคะ ก็พวกเราก็รอดูกันได้เลยที่เมืองไทยค่ะ งามบุปผาสกุณาดูได้ที่ Mango TV นะคะ แพลตฟอร์ม Mango ก็เห็นเขาบอกว่าสามารถจะดูผ่านทาง YouTube ได้ด้วยนะคะ เพื่อนๆลองติดตามดูนะคะ หรือไม่อาจจะแบบหวานว่าน่าจะมีค่ายที่ไทยเขาซื้อมา แต่ว่าแบบไม่ตรงความต้องการของหวานเนี่ยหวานต้องการดูแบบสตรีมมิ่งนะคะ ท่านใดรอได้ก็รอไปก่อน หวานรอไม่ได้ค่ะ หวานก็ดูพร้อมๆกับที่ประเทศจีนเลยละกันนะคะ วันต่อวันเลยละค่ะ ในตอนนี้นะคะก็ดูอยู่ 3 เรื่องก็เต็ม max แล้วนะคะ เพราะว่าเรื่องที่ดูอยู่ทุกวัน อีกเรื่องหนึ่งก่อนที่ 2 เรื่องนี้จะออนแอร์นั่นก็คือ ผู้พิทักษ์รัตติกาลแห่งตาเฟิงนั่นเองค่ะ เพราะว่าเรื่องนั้นก็มีดีแลนหวังอยู่นะคะ แต่ตอนนี้แอดหวานชอบตัวละครหยางเหยียนมากๆเลยอะเท่เนาะ <laughs> ท่านหยางเหยียนนะคะ เกาะทองเกาะทองคำค่ะ เรากลับมาที่ซีรีส์เรื่องใหม่ 2 เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวหวานแนะนำบทละครให้เลยนะคะ 2 เรื่องค่ะ เป็นแนวไหนเดี๋ยวเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ไปดูกันทั้ง 2 เรื่องเลย แต่ว่าจะเรียงเรื่องไหนก่อนก็แล้วแต่เลยนะคะตำนานรักสวรรค์จันทรานะคะนำแสดงโดยไป๋ลู่แล้วก็อ้าวรุ่ยเผิงค่ะ เรื่องนี้ถ้าท่านใดชอบแนวเซียนเซียแล้วก็มีเอฟเฟกต์เรื่องนี้ต้องมีค่ะ ตุ่มตุ่มตามตามมาแน่ๆเลยนะคะโครงเรื่องนะคะก็ดัดแปลงมาจากนวนิยายต้นฉบับเรื่องป๋ายสัวสร้างเสริญนั่นเองค่ะ ก็บอกเล่าเรื่องราวของหญิงสาวมนุษย์คนหนึ่งชื่อว่าป๋ายสัวที่ได้พบกับฟานเย่นะคะ ราชาปีศาจแห่งดินแดนสุดขั้วโลกเหนือนู่นแหละค่ะ พวกเขาทั้งสองก็ออกเดินทางร่วมกันนะคะผจญภัยเพื่อปลดล็อกเทพเจ้าโบราณนะคะ เทพบรรพกาลก็คือสัจเทพเทียนฉี่นั่นแหละ แล้วก็รวบรวมนะคะ จิตสำนึกทั้ง 5 ก็คือความรักความเกลียดชัง การฆ่าความโลภแล้วก็ความดีค่ะ พวกเขาจะต้องผ่านการทดสอบด่านเคาะต่างๆนะคะ เมืองที่มีด่านอยู่ไม่ว่าจะเป็นหนิงอาน อี้เหรินจิงอี้แล้วก็มี เมืองหินด้วยแล้วก็มีหมู่บ้านโพนะคะโพธิสัตว์แล้วก็ทั้งสองคนจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อต่อสู้แล้วก็กำจัดสัตว์ประหลาดที่ชั่วร้ายค่ะปีศาจนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกก็จะมีความเติบโตแล้วก็เป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนดูมากๆเลยเพราะว่านางเอกนั้นสู้สุดฤทธิ์นะคะคือถ้ายังไม่ได้เป็นเซียนด้วยความที่ตัวเองเป็นมนุษย์เนี่ยก็พยายามหาวิธีให้ตัวเองมีอายุยืนที่สุดนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีที่ไปซัวนั้นใช้กันนะคะจุดเด่นนะคะของเรื่องนี้ก็คือว่ามันเป็นแบบนิยายมันก็เป็นแบบนิยายเซตอะคือตัวละครของเรื่องเด่นเรื่องแรกนะคะก็มาเป็นพระเอกนางเอกของเรื่องที่2แล้วก็ตัวเด่นอีกคู่หนึ่งก็มาเป็นพระเอกนางเอกของแบบเรื่องที่3ก็เลยเรียกว่าเป็นนิยายต้นฉบับแบบเซตนะคะแล้วละครเราก็ได้ดูไปแล้วเนาะตำนานรักสองสวรรค์นะคะนั่นก็คืออันที่1ก็คือซางกู่กับไปเจี๋ยใช่ไหมล่ะโอ้โหค่ะชื่นชอบกันไปทั่วเอเชียเลยนะคะพอมาเรื่องที่2ก็เจอน้องเจ้าลู่ซือกับหวังอันวี่นะคะก็ชื่นชอบกันแล้วก็โด่งดังได้รางวัลเพียบเลยนะคะก็ทั้งเอเชียเช่นเดียวกันพอมาเรื่องที่3เรื่องนี้อยู่ทางนี้นะคะทางไอฉีอี้นะคะเพื่อนๆก็เอามาเป็น part ที่3แล้วกันสำหรับตำนานรักสวรรค์จันทราหรือว่าตำนานรักสองสวรรค์นะคะสองสวรรค์3เพื่อนๆค่ะก็มาลุ้นกันก็เป็นเรื่องราวเจาะลึกนะคะสัจเทพเทียนฉี่กับทางด้านของท่านเทพดาราจันทราเยี่ยหมีนั่นเองค่ะถ้าเพื่อนๆจำกันได้นะคะความพิเศษของท่านเทพดาราจันทราเยี่ยหมีเนี่ยก็คือตามปกติแล้วเนี่ยท่านไม่ใช่สัจเทพแต่ท่านนั้นเป็นระดับแบบ ยิ่งใหญ่อะเป็นเทพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อยู่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์นะคะดินแดนเทพเจ้าบรรพกาลน่ะเรียบร้อยมาตั้งนานแล้วแถมเป็นแม่ทัพด้วยนะคะคือเท่มากเท่มากแล้วก็แถมควบคุมนะคะการเคลื่อนไหวของดวงดาวแล้วก็ดวงจันทร์ด้วยนะคะถือว่า มีหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียวนะคะแล้วการเสียชีวิตของท่าน เทพนะคะดาราจันทราเยี่ยหมีเนี่ยพวกเราก็คงจำกันได้จากนู่นเลยจากเล่มนู่นเลยนะคะเรื่องที่1นะคะตำนานรักสองสวรรค์นะคะไปเจียซางกู่ก็คือว่าไปขัดขวางท่านสัจเทพเทียนฉี่นะคะเพราะว่าท่านสัจเทพเทียนฉี่เนี่ยจะเอาสามภพล่างเนี่ยค่ะมาเป็นผู้ที่รับหุ่นตุนให้มันเกิดภัยพิบัติไปเลยรับแทนซางกู่นะคะเพื่อนๆโอ้ยตายแล้วโดยที่ตัวเองก็ยอมสละทุกอย่างของความเป็นสัจเทพด้วยแต่ว่าท่านเยี่ยหมีนี่ก็รักเทียนฉี่ด้วยแล้วก็ไม่อยากจะให้เทียนฉี่นั้นมีประวัติศาสตร์ที่เลวร้ายไงเขาจะต้องโดนบันทึกไว้แน่นอนว่าเป็นคนที่ทำให้สามภพล่างนั้นแบบหายไปอะไรประมาณนี้นะคะล่มสลายไปเลยดังนั้นท่านก็เลยไปขัดขวางแล้วก็โดนไอ้พลังนั้นเองนะคะเป็นการคือเขาเรียกว่าวงล้ออะไรสักอย่างหนึ่งจำชื่อค่ายกลไม่ได้มันก็นานมาแล้วเพื่อนๆ <laughs> เอาเป็นว่าไอ้วงล้อนั่นแหละนะคะก็ทำให้ ตัวของท่านเนี่ยแบบเขาเรียกว่าคือเดทไปเลยอ่ะเป็นการตายของเทพเจ้าการตายของเทพเจ้าก็คือจับร่างเป็นหินทันทีเลยนะคะแต่ทีนี้เนี่ยถึงแม้ว่านะคะตัวของจิตวิญญาณของท่านนั้นจะไม่เหลือแต่ว่าจิตสำนึกของท่านนะคะจิตสำนึกยังเหลือคือมันจะแบ่งเป็นวิญญาณกับจิตสำนึกคือทุกอย่างนะคะที่เป็นชิ้นส่วนของเทพเจ้าอ่ะเพื่อนๆคือสามารถจะแบบว่าท่านสามารถจะแบบถ้าเวลานานๆผ่านไปผ่านไปคือถ้ามันไม่กระจัดกระจายจนแบบอ่อนแอโคตรๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะแบบกลับมามีรูปมีร่างได้อีกเพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลานะคะเพราะฉะนั้นท่านเยี่ยหมีเนี่ยมีจิตสำนึกค่ะที่มันหล่นลงไปที่โลกมนุษย์นะคะแล้วก็เนี่ยแหละหนึ่งจิตสำนึกก็จะไปเป็นไปซัวแล้วก็ยังมีอีกนะคะจิตสำนึกของท่านก็กระจัดกระจายยังมีอยู่ที่บริเวณไอ้สระล้างด้วยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเรารอดูกันในเวอร์ชั่นของละครแล้วกันว่าจะมาไหมแต่ในนิยายอ่ะมีนะคะเอาเป็นว่าเราดูความเป็นไปซัวในละครก่อนละกันนะคะมีความกล้าหาญความฉลาดแล้วก็มีจิตวิญญาณที่แบบตั้งใจแน่วแน่นะคะเมื่อต้องเผชิญกับความเจ็บปวดนะคะจากแบบทั้งครอบครัวแล้วก็คือเรียกอะไรเดียคือต้องออกมาจากบ้านนั่นเองค่ะแล้วก็ตัวของนางเอกของพวกเราออกมาพอต้องการจะแสวงหาหนทางที่จะขึ้นไปเป็นเซียนนั่นเองนะคะแล้วก็วิธีการที่จะขึ้นไปมันก็ต้องผ่านการเขาเรียกว่าอะไรผ่านด่านเคาะไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะ <laughs> ดังนั้นแล้วนะคะวิธีการที่เกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างในแต่ละด่านที่นางเอกไปเนี่ยก็จะเป็นการรวบรวมนะคะรวบรวมพละกำลังรวบรวมพลังวิญญาณเพื่อที่จะแบบในที่สุดสามารถจะชาร์จพลังของตัวเองกลับคืนมาได้ค่ะแล้วเราก็คงจะได้เห็นเนาะการทำงานของไปสัวที่แบบจะจัดการนะคะกับเหล่าบรรดาปีศาจชั่วๆหรือว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายเซียนแต่ว่ามีความสมรู้ร่วมคิดกับฝ่ายมารอะไรแบบนี้เราคงจะได้เห็นกันนะคะในเวอร์ชันละครค่ะส่วนเรื่องงามบุปผาสกุณานะคะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวนะคะของเหอเว่ยฟังนางเอกของพวกเราค่ะเป็นลูกสาวของพ่อค้านะคะที่ได้รับความช่วยเหลือจากเจียงซางหยางซึ่งเป็น ข้าราชการที่ในละครก็บอกเป็นข้าราชการที่มีความเจ้าเล่ห์นะคะแล้วก็ค่อนข้างจะทุจริตที่สุดในโลกทำไมได้ฉายานี้ต้องไปดูกันนะคะเรื่องราวจะเกิดในเมืองหลวงนะคะส่วนนางเอกนั้นนะคะจะต้องแบบออกจากบ้านของสามีคือไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็คือไม่ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักนะคะแล้วก็ไม่มีใครรักใครเลยค่ะก็เรียกได้ว่าในจุดของสมัยนั้นนะเนาะสมัยจีนโบราณเนี่ยนางเอกของพวกเรานั้นจะเป็นผู้หญิงในแบบฉบับที่โดนหย่าร้างคือหย่าร้างมาเพราะฉะนั้นก็จะยากนิดนึงในการแบบดำรงชื่อเสียงในทางที่ดีเอาไว้หรือว่าไม่เป็นที่จับตามองอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะคะส่วนตระกูลหลิวเดี๋ยวเราต้องดูในเวอร์ชันละครว่าจะร้ายขนาดไหนเพราะว่าสร้างข่าวลือร้ายๆไว้ให้นางเอกของพวกเราเยอะเลยนะคะเพราะฉะนั้นนางเอกก็คือ ก็คือถูกเพ่งเล็งว่าจะต้องล้มลงจะต้องมาร้องไห้ฟูมฟายแน่ๆชีวิตผู้หญิงคนหนึ่งที่โดนหย่าเนี่ยมันต้องไม่มีดีเอาง่ายๆแต่ว่านางเอกของพวกเราไม่ได้ล้มลงนะคะก็ยังคงอาศัยทักษะความรู้ของตัวเองที่ยอดเยี่ยมมากๆของนางในการปลูกดอกโบตั๋นนะคะมีพันธุ์ที่หายากเยอะแยะไปหมดเพราะว่านางเป็นลูกของพ่อค้านักธุรกิจที่รวยมากนั่นเองค่ะแล้วนางเอกก็มีความเฉียบแหลมทางธุรกิจนะคะที่ไม่ธรรมดาเลยแล้วก็เมื่อมาพบกับเจียงซางหยางผู้โด่งดังแล้วก็มีอำนาจด้วยก็ยิ่งส่งเสริมกันไปใหญ่เลยนะคะอันนี้เป็นเรื่องราวในบทละครนะเพื่อนๆเจียงซางหยางนั้นก็จะแบบว่าเป็นคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาโดนใส่ความเจ้าเล่ห์ให้ไปด้วยนะคะในบทของความเป็นพระเอกในเรื่องนี้ค่ะเขานั้นจะซ่อนทักษะความเก่งของเขาเอาไว้นะคะไม่ค่อยโอ้อวดเท่าไหร่แล้วก็เนี่ยแหละก็แบบปิ๊งนางเอกของพวกเรานะคะก็ชอบตั้งแต่น่าจะเป็นครั้งแรกที่เห็นเลยเพราะว่าในนิยายก็บรรยายไว้ว่าก็ตะลึงอ่ะตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นนะไปเห็นในบ้านของสามีนางเอกด้วยนะก็คือบ้านตระกูลหลิวไงมันจัดงานไอ้ปาร์ตี้อ่ะปาร์ตี้บุปผา <laughs> บุปผาในฤดูใบไม้ผลิอ่ะนะคะนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในละครกันเพราะว่าในตอนที่คลิปนี้ออนแอร์อยู่นะคะในวันที่7เนี่ย7มกราคมปี2025เนี่ยแอดหวานยังไม่ได้ดูละครนะคะต้องรอเป็นช่วงกลางคืนก่อนนะคะหลังจากเลิกงานเดี๋ยวจะไปดูทั้ง2เรื่องเลยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วก็มันเป็นยังไงนะนะคะเราต้องนั่งคุยกันใช่ไหมล่ะทีนี้พอเรามาพิจารณานักแสดงนะคะสำหรับเรื่องงามบุปผาสกุณาเนี่ยได้คุณหยางจือกับคุณหลี่เซียนขึ้นมาถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งก็ต้องบอกว่านะคะเรื่องนี้ดาราแข็งแกร่งนะคะเพราะว่ามีคุณเว่ยเจ๋อหมิงแล้วก็มี คุณเจ้าหย่าฉินมาร่วมด้วยอีกนะคะเพราะฉะนั้นดาราค่อนข้างจะแข็งมากกว่าในเรื่องของตำนานรักสวรรค์จันทรานะอันนี้ต้องยอมรับนะเพื่อนๆบทของคุณเว่ยเจ๋อหมิงนะคะในนิยายคือแซ่บมากเลยนะคะแล้วก็บทโคตรโกง <laughs> แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะในส่วนของละครน่าจะมีการปรับบทไปเยอะแล้วก็เขามาในนามของดาราแบบแขกรับเชิญพิเศษเลยนะคะเพราะฉะนั้นค่าตัวของเขาก็มากกว่านะคะค่าตัวเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วมีคุณจางหยาดฉินนะคะก็สวยมากๆเลยเรื่องนี้ก็แต่งเต็มเลยนะคะเป็นท่านหญิงเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วก็มีคุณตู้สงเหยียนนะคะคุณกวนเย่คุณฉูหลิงเย่มาอีกแล้วนี่นะมาแทบจะทุกเรื่องนะคะคุณถงเมิ่งซือมาค่ะเป็นลูกพี่ลูกน้องแซ่หลี่ซึ่งก็รักนางเอกของพวกเรามากแต่อีแม่ก็ร้ายมากเลยนะคะ <laughs> ก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าโอ้โหแม่จะตีปีกใหญ่โตเหมือนในนิยายต้นฉบับหรือเปล่านะคะดีจังเลยนะคะตอนนี้พวกเราก็เหมือนมีอะไรๆนะคะให้คอยติดตามมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นอะไรที่พลาดไม่ได้เลยนะคะดูกันทั้งสองเรื่องเลยนะคะเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของงามบุปผาสกุณาแล้วก็เรื่องนะคะซีรีส์ ตำนานรักนะคะ สวรรค์จันทราเราต้องดูทั้งสองเรื่องนะคะ เดี๋ยวเราจะได้พูดคุยกันได้รู้เรื่องมากยิ่งขึ้นค่ะ และเดี๋ยวแอดวานก็เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวคอนเทนต์ของ 2 เรื่องนี้ก็จะมารัวๆเช่นเดียวกัน และเดี๋ยวเสริมในนวนิยายต้นฉบับให้นะคะ ก็จะได้รู้ทั้ง2อย่างนะคะ รู้ไว้ใช่ว่าค่ะสนุกดีค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ